ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงครับผม เอาคลิปพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกะ พาพี่พาน้องมาเอางัวแดงๆอีกแล้วเด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้มีมาให้พี่ให้น้อง ทั้งหมดอยู่นี่3ตัวเด้อครับพี่น้องครับแล้วก็มีงัวทองที่รับประกันทองแล้วเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละผู้ใดกำลังมองหางัวแดงอยู่นะครับพี่น้องครับราคาหน้าต่อรองเด้อครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ผมกะมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องเด้อ อยู่ในตัวเมืองนี่แหละครับพี่น้องครับกะอยู่ซอยหน้าเรือนจำนี่แหละครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้นี่ แต่ละตัวสิมาราคาเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับทองหรือทองพอใดเดี๋ยวสิพาไปพูดคุยกับทางเจ้าของวัวกันครับเอาพ่อสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง แฟน บุญชูทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ผมพ่อเถิงอยู่กาฬสินธุ์ครับมีงัว มานำเสนออยู่3ตัวครับ2ตัวแรก เพิ่งผสมและตัวสุดท้ายนั้นรับประกันท้องครับ6 เดือนแล้วครับ
ผลอยู่ทางปุ่นนะครับเด้อเดี๋ยวจะมาเริ่มตัวแรกกันแล้วกันนะครับพี่น้องครับเป็นงัวที่เพิ่งผสมใหม่เนาะเป็นบัวแดงทั้งตัวนะครับเด้อ ผู้ใดอยากจะได้แดงๆทั้งตัวแบบนี้นะครับเนาะนี่ตัวนี้ผสมตัวใดพอ
ครับ ครับผสมนี่ครับอเมริกันครับ
นี่ผสมอเมริกา779นี่นะครับพี่น้องครับก็เป็นพ่อพันธุ์จาก ก้ามปูฟาร์มนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะอ่านวันที่ผสมให้เนาะ25 สิงหาเด้อครับเด้อ
ครับ
เอากำหนดคลอดได้นี่ก็9 มิถุนา65แล้วครับผมนี่แหละ
เพิ่งผสม
พ่อพันธุ์เจ้าอเมริกานะครับอันนี้ผสมใหม่ๆอยู่ครับอันนี้เป็นงัวไอ้ผสมไอ้ท้องที่ใดครับนี่
ท้องแรกครับงัวสาวท้องแรกครับ
ท้อง วัวสาวท้องแรกนะครับเด้อพี่น้อง
ครับรับประกันตำนี้
อันนี้เป็นงัวสาวสดๆท้องแรกอยู่ครับส่วนสูงนี่140ได้เลยนะครับพี่น้องครับตัวนี้140บวกได้แล้ว
ประมาณ
นี่นะครับเราจะวนให้เบิ้งรอบท้ายๆนะครับพี่น้องครับให้รอบๆตัวกันไปเลยนะครับ เอา นี่แหละผู้ใดอยากจะได้สำหรับงัวพอถึงตามที่ผมมาถ่ายนี่ราคาก็ถือว่าหนาต่อรองเอาทุกๆรอบนะครับพี่น้องนี่ ลำตัวถือว่ายาวเลยล่ะอันนี้แดงทุกส่วนนะครับเด้อผู้ใดมักงัวแดงงัวสาว สดๆนะครับพี่น้องครับกะจังค่อยๆเลือกเอาเนาะ กะพอถึงเพิ่นก็มีงัวมาให้พี่ให้น้องนี่ได้รับชมอยู่เป็นประจำแหละครับ เอาพ่อตัวนี้พ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ครับตัวนี้เปิดไว้53ครับ
53นะครับเด้อเอา
ครับต่อรองได้แน่นิดหน่อย
ต่อรองได้นะครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นเอาพี่น้อง
ครับไปรุ่นเอา
เพิ่งผสมมาเด้อครับเด้ออเมริกานะครับเนาะ
ครับ
นี่เอาปล่อยมันยางรถพอป่ะนี่ นี่นะครับเบื้องถ่ายยางไปน้ำครับพี่น้อง เอาบรรยากาศแบบสดๆนี่แหละครับพี่น้องครับเอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับพ่อ
095-168-1588 ครับ
นี่แหละครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูชัดๆอีกรอบครับส่วนหน้าเป็นยังไงใบหูเป็นยังไงเงาหรือสั่นนะครับเนาะ นี่แหละอันนี้งัว สดๆอยู่ด้วยครับเด้องัวสาวด้วยครับเด้อเอาหันหน้าทางนี้ลงมา
หันหน้ามานี่ลูก
ได้ถึงค่ากินยาครับพี่น้องอยากให้พี่ให้น้องเห็นหน้านี่ไหมนี่แหละส่วนหน้าเดียวเงาบ่ครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว
นี่แหละ นี่เบื้องส่วนท้ายครับพี่น้องไปนี่ นี่แหละส่วนท้ายเนาะ เอา นี่แหละครับผู้ใดมักแดงๆแบบนี้มีมาให้พี่ให้น้องนี่ได้รับชมนี่3ตัวนะครับเด้อ นี่นะครับส่วนท้ายส่วนจิ้มส่วนหางเป็นยังไงก็เบื้องเอานี่แหละครับพี่น้อง นี่ตัวแรกนะครับเนาะ นี่ตัวทองใหญ่ๆนี่ก็จังเบื้องกันเอาไว้สุดท้ายนะครับตัวนี้เนาะ เอาตัวต่อไปครับพ่อบัดนี้
ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้งัวมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับแยกลูกออกครับ
ตัว เป็นงัวที่แยกลูกไปแล้วเด้อครับเด้อส่วนสูงตัวนี้ก็จะ150ได้เลยเด้อครับพี่น้องครับเป็นงัวที่ถือว่าโครงสร้างก็ใหญ่พอสมควรครับผม
ครับ
แข้งขาดำโบดนะครับเนาะส่วนหน้าโบดบัดนี้ผสมไว้ในท้องนี่ตัวใดครับพ่อ
ครับฮูปตันครับผสมเร็วๆนี่แหละครับวังวันใกล้วังสิ้นเดือนนี่แหละครับ
โอ้อันนี้ฮุสตัน 999/1นะครับพี่น้องผสมไว้
เพิ่งผสมครับ
ไม่นี่นะครับพี่น้องสำหรับฮุสตันนี่นะครับเด้อพอพันธุ์ตอนนี้ก็ไปอยู่ของน้องแดงฟาร์มเลยเด้อครับเด้อเอา นี่แหละ วันที่ผสมนะครับวันที่2กันยาเด้อครับพี่น้อง เอากับผสมใหม่ๆอยู่ครับผม
ครับสมใหม่ๆครับเป็นรุ่นเอาเด้อครับ
นี่ สมใหม่ๆ เป็นง้วนไอ้ทองที่2มันบ่ครับนี่
ครับผม
ผสมทองที่2เลยเด้อครับพี่น้องนี่ผู้ใดอยากจะได้อยากจะเยี่ยมชมมาเอาตัวนี้ครับพี่น้องเราจะพายางเบื้องส่วนหน้าตัวนี้ครับผม นี่แหละส่วนหน้าเป็นยังไงแข้งขาเป็นยังไงนะครับพี่น้องครับนี่แหละให้เบื้องใกล้ๆไปเลยครับพี่น้องตัวนี้งวดเชื่องดีนะครับเด้อ
ครับเชื่องดีครับ
นิ่งดีครับผม เบื้องด้านข้างด้านนี้ครับ ตัวนี้กับบ่มีตำหนิแม่นบ่ครับนี่
ครับผมนมกะซี
มีตำหนินมกับซี่เต้าซี่ตีหัวอยู่ครับพี่น้องบ่มีติงดอกเนี่ยด้านข้างครับผม
ครับ
ตัวนี้สูง150ขึ้นเลยเด้อครับพี่น้องนี่ก็ถือว่าเป็นงัวตัวใหญ่อีกตัวละครับ เดี๋ยวจะวนดูส่วนท้ายนะครับเนาะนี่แหละส่วนท้ายกับสีท้ายให้พี่ให้น้องเห็นชัดๆเลยครับผมนี่แหละ
ยังมะเนี่ย
แผ่นหลังเป็นยังไงนะครับเนาะส่วนท้ายส่วนหาง
ยืน
นี่แหละครับ เอา นี่นะครับเด้อ นี่ไปอยากจะได้ตัวนี้ตัวนี้พ่อว่าไว้เท่าไหร่ครับ
55ครับ
55เด้อครับพี่น้องครับเอา
ครับต่อได้ร่องได้
ฮุสตัน 999/1ต่อรองเอาครับเดี๋ยวจะพาให้เบิ้งกีบบ่รู้จะเห็นบ่พี่น้อง กีบกับเล็บสวยๆดีๆอยู่เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ เล็บสวย
นี่ เนื้อตัวสวยๆแดงดีทั้งตัวคือกันแหละครับผม นี่เด้อ
ออก
ต่อรองเอาเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับ
บดเต็มเลย
เอา มาแบบใหญ่ๆแบบนี้แหละมีเฟรมใหญ่ให้พี่ให้น้องเพิ่งครับผม
อันนี้มือผสมมันฮะ
นี่แหละครับ
นั่นนะสิ
อันนี้มือผสมมันกติหะขอกหะซองนะพี่น้อง
ครับ หาซอง บาท
เป็นเหลือนนิดหน่อยครับผมนี่แหละส่วนหน้าพี่น้องเอานี่นะครับเด้อผู้ใดมักหูดำๆบดๆขาดำๆแบบนี้ครับพี่น้อง
โบด แขงขาดำ
นี่จัดเลยล่ะ ลูกที่แยกไปเนี่ยพอเห็นบ่ครับ
บ่เห็นครับ
บ่เห็น
ครับ
นะครับแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะลูกแดงแหละครับพี่น้อง
ครับแดงอยู่เขาว่าผมถามเขาอยู่แดง
แบบนี้ เนาะ ตัวนี้นิ่งดีเด้อครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้ก็มาเอาครับต่อรองเอาเด้อครับเด้อ นี่แดดเริ่มออก เบิ้งทาทกขาทายางครับบัดนี้ก็สิพาไปเบิ้ง อีกตัวหนึ่งแม่ท้องถือว่าเป็นแม่ใหญ่เลยแหละครับพี่น้องถือว่าเป็นเฟรมใหญ่เด้อครับเด้อ อันนี้ตัวแรกนะครับนี่เพื่อผู้ใดเห็นบ่ชัดเมื่อกี้นะครับเนาะนี่แหละ ตัวแรกเมื่อกี้ครับผมนี่ เอากติพาเบิ้งตัวใหญ่ๆพอเอาออกไปใต้แดดได้ปะครับ นี่นะครับพี่น้อง ตัวนี้เห็นพ่อแล้วบอกว่านี่ตัวนี้ติดท้องแล้วก็รับประกันท้องเลยนะครับ นี่จังไปเบิ้งกันว่าเพิ่น ท้องตัวใดท้องพอใดเนาะเดี๋ยวให้เราไอ้แกะเสือกแล้วก็เอาออกไปใส่แดดให้พี่น้องเห็นแจ้งๆครับนี่ซ้ำแดดออกครับผม เดี๋ยวไปผสมผมถือกัน นี่นะครับพี่น้อง
ค่ะทกลูกทก
นี่แหละครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับพี่น้องเอาใบผสมนี่ตามนี้เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับผมล็อกกี้
ตัวนี้ผสมร็อกกี้ YZ10/1 นะครับพี่น้องครับเป็นงัวทองที่ไหนครับพ่อตัวนี้
ท้องที่สองครับ
ทองที่2นะครับสำหรับร็อกกี้นี่ผมกับเห็นพอพันธุ์แล้วก็ทายมาให้เบิ่งแล้วเป็นวัวที่ตัวใหญ่มากนะครับเด้อเป็นงัวนุ่มที่ตัวใหญ่สูงบักคักครับพี่น้องครับ นี่ ผสมวันที่13 มีนาเด้อครับพี่น้องครับกำหนดคลอดกับ23 ธันวาคมปี64เด้อครับพี่น้อง
ผสมเทือซองละ
นี่แหละ ผสมครั้งที่2นะครับนี่แหละพ่อพันธุ์เจ้าร็อกกี้ก็ได้ครับพี่น้อง เอานี่แหละส่วนสูงตัวนี้ก็ถือว่าเป็น150บวกแล้วก็แดงดีครับพี่น้อง แดงดีเดี๋ยวส่วนท้ายครับผมนี่ ส่วนท้ายเงาหางใหญ่ๆนี่แหละครับผม ท้ายนี่ถือว่ากว้างอยู่เด้อครับพี่น้องนี่ตัวนี้
ครับ ใหญ่ยาว
งัวทองที่2 ตัวใหญ่แดงดีนะครับพี่น้องนี่แหละกว้างหางก็ได้
มันดี
นี่นะครับแต่พาเบื้องทางนี่ครับพี่น้อง เอาดูส่วนหน้าพอดึงหน้ามาทางนี้ครับบัดนี้
ลุก
นี่กำลังห่วงกินหญ้าอยู่พี่น้อง
เงยเงยเงยลูกเงย
นี่แหละส่วนหน้าครับผมผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อสำหรับงัวตัวนี้ทองรับประกันทองเนาะพ่อเนาะ
ครับรับประกันท้องตัวนี้ครับ
นี่ กีบเล็บสวยๆดีๆนะครับรับรองว่า ตัวนี้นี่ถูกใจแน่นอนครับพี่น้องครับเอา ตัวนี้พอว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
79,000ครับ
79เด้อครับอันนี้มาเบิ้งตัวจริงนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิว่าตัวกันมันตัวใหญ่ครับผม 79,000ต่อรองได้อีกนะครับพี่น้อง
ครับรับประกันท้อง
รับประกันทองนะครับ
แต่ว่ามันอันมีตำหนินั่นนะนมนั่นมันมีติงออกเป็น ติงหนึ่งเด้อ
นมกับ มีติ่งหนึ่งนะครับพี่น้องครับนี่ก็
ครับบอก นอกนั้นงัวสามตัวมีตำหนิตัวเดียวคือนมตัวนั้น
นี่นะครับถ้าเห็นกีบเห็นเล็บสวยๆอยู่เด้อครับเด้อบางคนก็เพิ่งก็ว่าบ่เป็นตำหนิครับพี่น้องสำหรับ หาติ่งเนาะครับพี่น้องครับ นี่แหละใหญ่ๆแบบนี้เชื่องๆนะครับพี่น้องนี่
หก
นี่ถ่ายใหญ่ๆเงาหางใหญ่ๆครับพี่น้องเอาพอเอาไอ้ถ่ายยางให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับบัดนี้
มาลูก
เดินทางนี้ลูกบัดนี้
ยังพี่ลูก
เบิ่งนะครับพี่น้องครับนี่ คุณตัวใหญ่ตัวยาวด้วยครับพี่น้องตัวเต็มดีครับพี่น้องครับ นี่ สี่โค้งเนี่ยนะครับพี่น้องเต็มสวงเต็มบ่กุดบ่สุดนะครับพี่น้องครับใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับได้รับประกันท้อง
ครับ
ร็อคกี้ YZ10/1 นะครับพี่น้องนี่ มื้อนี้ก็ทางมาถึงมีมาให้3ตัวแดงๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้องครับ ตัวนี้เปิดไว้79นะครับพ่อเนาะตัวนี้ทีนึง
ครับ
ตัวนี้ตัวแรกนี่เปิดไว้ 53นี่นะครับพี่น้อง
53ครับ ครับผม
แล้วก็ตัวนั้นนี่เปิดไว้55นะครับพี่น้องครับ
ต่อได้ทุกตัวนะครับ
ต่อรองได้ทุกตัวนะครับพี่น้องเอาผู้ใดมักแบบนี้นะครับพี่น้องครับกับบรรยากาศกลางทุ่งนานี่แหละครับพี่น้องครับเบอร์โทรอยู่หน้าจอตรงนี้แหละพี่น้องครับเอา
ครับ
มักตัวใดชอบตัวใดก็ นี่แหละครับ มาเลือกมาชมมาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ นี่ เอานี่แหละครับผม นะครับ นะครับผม
<laughs> ขายวัวก่อน
เอา จังไดคลิปนี้ผมก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผมเอาขอบคุณครับพ่อเถิงครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรวัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง